มาม่า
ครับ
วันนี้ออเดอร์สองร้อยสี่สิบขวด
รับแซ่บ
ทราบ
เฮ้ยออเดอร์อะไรกันฮะสองร้อยสี่สิบอะไรสามร้อยสี่สิบอะไรฮะ
ใช่ค่ะ
นี่
วันนี้นะคะ
วันนี้เราจะมาเปิดให้ดูค่ะหนึ่งสองสามเท
หนึ่งสองสาม
โอ้ย
น
เอ้ยอะไรเนี่ยมันคืออะไรฮะ
อันนี้นะคะคือนม
อาชีพใหม่อาชีพใหม่
อาชีพใหม่อะฮะ
แม่ค้าขายนม
ใช่ค่ะ ขายนมนะคะ
แม่แอนขายนมค่ะ
อืม
แม่แอนขายนมแล้วเหรอคะ
นมสดๆเร่เข้ามาจ้า
เอ้ยแต่ว่าแม่แอนไม่มีนมนะ
จากฟาร์ม เฮ้ยมีตอนนี้ท้องอยู่
อ๋อมี อ๋อ
นมสดๆเร่เข้ามาจ้าจากฟาร์มออร์แกนิกจาก
โอเค
ใช่
ราชบุรี
ยังไงยังไงขายอะไรเล่าให้ฟังหน่อยอุ้ย
ค่ะ
คือสืบเนื่องมาจากแม่แอนอะเผลอไปสั่งนมยี่ห้อหนึ่งให้น้องเกดน้องกายกิน
นี่มันเยอะแยะขนาดนี้เลยเหรอคะ อืม
ติดใจ
อืม
พอกินแล้วน้องเกดน้องกายติดใจ
เป็นไงติดใจเหรอ
ติดใจค่ะอร่อยมากมากมาก
มากเพราะว่า นมเขาสดนมยี่ห้อนี้นะคือเขาอะ สรรพคุณคือเขา cream on top natural milk farm made นะคะ
ครีมออมทศแป๊บอะไรไง
cream on top แปลว่านมที่นี่เนี่ยไม่สกัดเอาตัวครีมไขมันข้นๆที่ส่วนที่เขาจะไปทำวิป
อ่ะ
ใช่ค่ะ
ครีมออกเพราะฉะนั้นจะได้น้ำนมที่มีความ
หอ
rich
ม
มันอะไรประมาณนี้นะคะแล้วถ้าเราแช่เย็นแบบหลายๆวัน สองสาม วันไปแล้วมันจะมีหน้าครีมลอยตรงข้างบน
ใช่ มันก็จะลอยเสร็จแล้วเราสามารถฉีกฟอยล์ออกมาแล้วก็ตักฟินๆได้
ตัก กินเป็นครีม ฟิน
โอ้งานนี้มี
ค่ะ
เลย
ครีมหรือยังคะ
ยังค่ะเรา
มีในตู้ไหมมีในตู้สต็อกไหม
ไม
ยัง
่
ฮะ
นี่วันนี้ยังไม่มีเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าเราสั่งนมมาถึงวันนี้บอกว่าเราต้องการให้
อะไร ไม่ในตู้เย็นน่ะมีไหม
ตู้เย็นอ๋อมีมีมีเดี๋ยวตักให้ดู
เออเอามาเปิดกินให้ดูอ่ะ
ไปไปเอามา
โอเคมันอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่ะ แล้วมาดูในตู้เย็นสิ
เราระหว่างที่กายเปิดนะคะ
เออไม่เป็นไรเอามาเถอะลูกอ่ะ
ระหว่างที่กายเปิด เราขอโฆษณาก่อนเราสั่งบอกว่านมต้องมาถึงแม่แอนวันอาทิตย์
อืม
เออเขาก็จะผลิตเช้าวันนั้นแล้วมาส่งให้บ่ายวันนี้เพราะฉะนั้น
ฟาร์มจากไหนคะ
มันมาจากฟาร์มราชบุรีนมโคสดแท้ๆแท้ๆเลยค่ะ
โอ้โห
ใช่ค่ะแบบว่าสดมาก
สดจริงๆเหรอคะ
แต่นมใหม่ๆต้องบอกก่อนว่าครีมมันยังไม่ลอยนะคะต้อง
อ๋อถ้ามาใหม่ๆต้องแช่ตู้เย็นไว้วันหนึ่งสองวันสาม
ใช่ค่ะ
ใช
วัน
มันก็จะค่อยๆ
่
อ่ะอ่ะเอาตัวอย่างที่
ลอยลอยลอยมา
ที่ลอยมาแล้วสิ
มีแค่สองมีแค่สองรสนะ
มีได้สองรสอ่ะเอามาอันเดียวพอลูกมา
เดี๋ยวขอไปเอาช้อนก่อนแป๊บนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออเอออันนี้เขย่าไหมยังอย่าเขย่านะ
นี่
ไกลไม่เขย่า
ฮะเขย่าไหมยัง
ยัง
นี่นะคะเป็นนมล็อตที่แช่ไว้แล้วสัก
อันนี้
กี่วัน
อันนี้ล็อตก่อนยังไม่หมดอายุหลายวัน
อ่าอุ้ยลูกค้ามาแล้ว
ลูกค้ามาแล้ว
ลูกค้าโทรมาแล้วอ่ะ
ยังไม่ได้
ฮะลูกค้ามาแล้วเอารับสายสิ
ค่ะ
เดี๋ยวลงไปเดี๋ยวลงไปบอกไป
เดี๋ยวลงไปค่ะ
รอสักครู่นะคะจัดออเดอร์แป๊บหนึ่ง
มาเอานมใช่ไหมคะ
มาเอานมค่ะ
โอเคค่ะ
อ่ารอแป๊บหนึ่งนะคะอ่า
รอแป๊บนึงค่ะ
อ่าอ่าอุ้ยลูกค้าตามแล้วลูกค้าตามแล้ว
มาแล้วเรายังไม่ได้เรายังไม่ได้ทำอะไร
ยังไม่ได้จัดนมเลยอ่ะเดี๋ยวนะเราขอเวลารีวิวนิดหนึ่งอ่ะ
นี่นี่นี่อ่ะ นี่ตอนนี้เราเปิดดูเปิดแล้วนะคะ
หรือว่าเพื่อนเจ๊
ค่ะ
นี่ค่ะ
นี่คือคือเป็นคล้ายๆอะไรฮะครีมเห
นี่เป็นครีมนะคะ
ครีมนมที่เขาเรียกว่า
รอ
cream on top เห็นไหมดูสิ
โอ้โห โอ้ยเฮ้ยมันเยิ้มเยิ้มเหรอโอ้โห
โอ้ย อือหือ
มันเป็นไง
มันเจ้มจนหอมมันจะใจมากเลย
อ่ะให้น้องเกดกินมั่งอ่ะอ่ะ
และแบบนมธรรมดา
อ๋อโอ้แบบกินแบบนมธรรมดาก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้มีทั้งเยี่ย
ขวดหนึ่งกี่กี่ซีซีฮะ
ขวดหนึ่งเนี่ยสองร้อย มิลลิลิตร
สองร้อยมิลลิลิตร นะคะ
ราคาอยู่ที่ขวดละยี่สิบห้าบาท
แม่แอนขายยี่สิบห้าบาทนะคะอู้ก็จริงๆนมสดๆจากราชบุรีก็ถือว่าไม่ได้แพงอะไรเนาะ
ก็ ไม่ได้แพงค่ะแล้วคือแบบหอมมันมากค่ะ
เออ เออ
ใช่ค่ะ แล้วมันฟินมากเวลากินนมอัน
มาม้าลูกอะไร
แล้วหนูไม่ได้กิน แล้วมันไม่ได้มีแค่รสเดียวนะคะ
ไม่มีแล้วมันช้อนหนึ่งอะ
มันจะมีทั้งหมดสี่
ห้ารส
ห้ารส
เหรอ
มีรส
มีจืด กาแฟ
เอามาโชว์เอามาโชว์เอามาโชว์อ่ะเร็ว
กาแฟแล้วก็มีสตรอเบอรี
โอ้ยป๊าป๊ามันลือยากอะ
นี่ไงเอาใน่ตู้มาสิมีอะไรอ่ะที่มันอยู่อยู่มีไหม
สตรอเบอรี่ แล้วก็มีช็อกโกแลต
เขามีช็อกโกแลตกับ
อ่ะ
ชาเขียวค่ะ
นี่น้องเกดชอบกินอะไร
ชา
ชอบชาเขียว
อ่าแล้วน้องกายล่ะ
ชอบช็อกโกแลตค่ะ
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
น้องกาย
อ่ะส่วนมาม้า
มาว่าจืดดีที่สุด
อ๋อนี่ต่างคนสามคนสามรสฮะ
นี่นี่นี่ถึงแม้จะรสอื่นที่เป็นรสหวานนะคะ พวกช็อกโกแลตสตรอเบอรี่เขาก็หวานน้อยแค่
ค่ะ
สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะฉะนั้น
อ๋อเหรอคะ
เด็กๆอ่ะสมควรกินได้ค่ะ
โอ้นี่เป็นวัยที่จะต้องเขาเรียกอะไรต้องดื่มนมเนาะเพราะว่าแคลเซียมสูงต้องการ
ต้องโดบต้องดื่มนมเพราะว่าสูง ใช่
ใช่ค่ะ
ใช้แคลเซียมสูง
เฮ้ยมามาลูกค้ามาแล้วยังไม่ได้จัดเลย
ลูกค้ามาแล้วค่ะยังไม่ได้แพ็คเลย
มาแพ็คเอาคนนี้ก่อนค่ะคนนี้นะคะ
ค่ะโทรมาแล้ว อ่านี่บางทีหลังหมาค่ะบางทีหลังหมาก่อน
คนนี้ชื่อคุณเลิฟปุกกี้ อยู่ไหนวะเนี่ย
แล้วคุกกี้
อ่าอ่าจัดเลยนะเด็กๆพร้อมนะ
รสละสองทั้งหมดสิบขวดค่ะ
ต้อง
อ่าอ่ารถละสองค่ะ
อะไรนะ
รสละสองค่ะ
อ่า
รสละสอง
อ่านี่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 
อันนี้
ช็อก
เอ้ยรสละสองแกจิบมาทำไมอ่ะ
รสละสอง
อ่าเอาเอาเฮ้ยพนักงานเดินนมสองคนนี้ใช้งานได้ไหมเนี่ย
เออจะ จะหยิบ เฮ้ยรสละสอง
รถละสองอ่าถูกแล้วอ่ะ
อันนี้สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
อ๋อนี่นะคะนี่ถ้าใครยังไม่เห็นนี่
ใช่ค่ะ
นี่ชาเขียวขาด
นะคะก็จะมี
ชาเขียว
อะไรอีกอะกาแฟโอ้กาแฟอยู่ขุมไหนเนี่ยฮะ
ชาเขียวสตรอเบอรี่
อยู่นี่
อืมมีกาแฟด้วยนะคะโอ้โอ้โห
โอเค
อืม
นี่อ่ะ
อ่ะลูกค้าสิบขวดค่ะอ่ะ
ค่ะเดี๋ยวน้องกายลงไปส่งไหมคะ
อ่า
เดี๋ยวลงไปหมดเลยค่ะเพราะเขาเป็นแฟนคลับของเราค่ะ
โย
เหรอคะ
มา
อ่ะใส่ขวดค่ะ
เดี๋ยวใส่ถุงก่อนน้อง
ใส่ถุง
เอาหลอดจัดหลอดเร็ว
เกด น้องเกดจัดหลอด
ค่ะเร็วค่ะ
สิบอัน
วุ่นวายวุ่นวาย
เร็วเร็วค่ะเร็วค่ะเร็วค่ะ
สิบอันนะคะสิบอันสิบอันอันนี้จัดเซตหนึ่งไว้
อ่าอ่าสิบอันนะคะอ่า
ขอมา
แล้วนะคะ
อ่าอ่าโอเค
ขอติ๊กก่อนนะคะเดี๋ยวผิดพลาดนะคะ
เดี๋ยวผิดพลาดอ่าอ่าอ่ามาค่อยๆนะฮะโอ้เอาเร็วใส่ถุงอ่ะโอ้พนักงานเดินนมใส่ถุงเร็วเร็วเร็วโอ้โหโอ้โหโอ้โหขยักขมักเขม้นมากเลยค่ะโอ้โห
หกหมดเลย นี่หนูเป็นพนักงานจัดหลอดนะคะ
อืมนี่พนักงานจัดหลอดด้วยนะคะนี่จัดหลอดให้เรียบร้อยเท่าไหร่คะ
สิบค่ะ
อ๋อสิบ
สิบใช่ไหมคะมาม่า
สิบนะคะใช่อ่า
ได้
หนูกลัว
นี่แม่ค้าทำบัญชีอ่าไปไปพนักงานส่ง
กลัวผิด
โอ้ยไม่เอาไม่เอาถุงนี้ถุงนี้ไม่มีหิ้ว
นมกัน
เอา
อ้าวเอาถุงพลาสติกอ่ะยังไงพนักงานส่งนมนี่ยังไงฮะ
อ้าว งงละแล้วกายก็จัดดูดิถมถมเข้าไปเนี่ย
อ่าเรียงให้สวยงามสิส่งลูกค้า อืม
เอา
ได้หรือยังเนี่ยลูกค้ารอที่ข้างล่างแล้วนะ
นี่ไง
อืม
รอ
อุ้ย
ถุง
นาน
เนี่ยแม่แอนมีตั้งสองร้อยกว่าขวดที่คนออเดอร์มาเลยเหรอคะ
นะคะ ใช่แล้ว
นี่แม่แอนรับออเดอร์ด้วยเหรอคะ
รับออเดอร์ด้วยค่ะ ขายถึงบอกว่าเรา
อ๋อ
ใช
ขายนม
่
รับรับยังไงใครอยากจะซื้อก็ได้หรือเปล่า
คือถ้าใครอยากจะซื้อนะคะก็สามารถ
หันมาก่อนหันมาก่อนอ่า
ถ้าใครอยากจะซื้อนะคะ ก็สามารถ inbox มาที่เพจมาดามแอนนะคะใน Facebook ใช่
อ๋อจะขึ้นให้นะ
ใช่ค่ะ
คุณแม่แอนลูกสาม
แต่ว่ามันมีข้อจำกัดนิดนึง
แล้วก็
เพราะเนื่องจากนมมันมีอายุเนอะสั่งมารอบหนึ่งสมมติแม่แอนสั่งปิดรอบวันไหน
อืม อืม
นมจะมาวันที่แม่ที่เราตามนัดกันก็อยากให้แบบสมมติสั่งแล้วต้องรีบมารับ
อ่ารายละเอียดมาคุยกันใน inbox อีกทีถ้าสน่ใจแต่ว่าต้องมาเอาเองอะสิเนาะหรือไม่ก็ต้องละส่งส่งแมสมารับเนาะ
ใช ถูก ถูกต้องค่ะ
เออราคาขวดละ
ยี่สิบห้าบาทค่ะ
ยี่สิบห้าจุนะคะเอออร่อยไหมเกส
อร่อยมากค่ะ
อร่อยมากขนาดนั้นเลยเหรอกายยืนยันดิ
อร่อย
ฮะหันมาหันมายืนยันก่อน
มาก อร่อยมาก
โกหกหรือเปล่า
ไม่โกหก
ไม่โกหกค่ะ
ไม่โกหกเหรอ
ต้องลองชิมกันเองนะคะไม่ลองไม่รู้
โอ้โห
นมอร่อยจริง สั่งซ้ำบางคนสั่งเป็นร้อยขวดแล้วค่ะ
โอ้โห นมแม่แอนอร่อยมากจริงนะ
ใช่
นมสดๆจากเต้าเรามีฟาร์มไม่ใช่นมแม่
แม่แอนขายนม ไม่ใช่นมแม่แอนนะฮะจริงๆอ่ะอุ้ยแพ็คเสร็จแล้ว
ไปถือไว้ก่อนขอปิดฝาก่อน
ไปส่งนะฮะไปส่งนะฮะ
เราลงไปหา
อ่า
หนัก
อ่าอ่าไปไปไปต้องไปส่งก่อนนะฮะ
แต่วันก่อนนะคะ ออเดอร์มาใช่ไหมคะประมาณกี่ขวดคะมาม่าตอนนั้นที่ให้กายลงไปส่งนะคะแต่ว่ากายทำท่านี้เลยเหรอ
ออเดอร์มา ค่ะ แบกไม่ไหวอะฮะ
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปส่งลูกค้าก่อนนะ
อ่ะ อันนี้สิบขวดนะคะ เดี๋ยวเราลงไปเก็บเงินสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ออเดอร์มันยิ่งใหญ่มากเราก็เลยต้องเอารถมาเข็นเลยเหรอคะมามา
เห็นป่ะ
ฮะนี่มีรถเข็นนมด้วยเหรอคะฮะ
เอาเอาจริงๆมันเข็นตอนขึ้นมาไง
จริงเหรอ อ๋อเมื่อกี้ลังใหญ่มากนะฮะโอเคโอ้โหชนแล้วชนแล้วเฮ้ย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 
หนักมาก
หยุดกายออกไปเลย
อย่าเพิ่งทะเลาะกันอ่ะไปส่งนมลูกค้า เออ
ไป
ไปเดินออกไป
สิบขวดก็ถือเอาก็ได้มั้งต้องเข็นรถเลยเหรอ เวอร์มากเลยอ่ะ
จะเอารถไปเก็บ
เอาเอารถไปเก็บ
กายหลบไปเลยยัง
ส่งนมค่ะ
สวัสดีค่ะ
ส่งนมส่งลูกค้าเอาไปไหน
ไปเอาไปทิ้งขยะ
นี่วันนี้เรามีลูกค้าด้วยสวัสดีค่ะเห็นว่าทำช่อง YouTube ด้วยป่ะครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อช่องอะไรช่องอะไรให้ขายของหน่อยอ่ะ
ช่องต้นกล้าคิดค่ะไหนเอาเอาพระเอกมา
อ๋ออย่าลืมไป subscribe กันนะนี่โอ้โห อ๋อน้องต้นกล้าเนี่ยเป็นพระเอกของช่องนะฮะนี่ อ๋อขอบคุณครับอ่ะ นี่เอาส่งนมลูกค้าค่ะโอ
เท่าไหร่นะคะสองร้อยห้าสิบ
้
ใช่แอนไม่ได้เอาเงินทอนลงมาค่ะ โอ้ โอเค ขอบคุณมากเลยค่ะ
บอกว่าอร่อยมากค่ะ
นี่มีการันตีด้วยกับลูกค้าด้วยค่ะนี่นี่อ่าถ่ายรูปถ่ายรูป ลูกค้าเร็ว bye bye ค่ะ <laughs> ลูกค้า bye bye ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
นี่
bye bye ต้นจ้า bye bye
นี่มา ชวนคุย
bye bye โอ้ เอาไม่เอาละ
นี่มาชวนคุยหรือว่ามา มา
<laughs> อ่าสวัสดีครับมาเร็ว
สวยๆเลย
เอาสวัสดีครับอ่าสวัสดีครับแล้ว <laughs> โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับใจเย็นอ่ะอะไรนะ
ไปจัดออเดอร์ต่อ
ออเดอร์ต่อครับโอ้แม่ค้าต้องขายดีแน่ๆเลยอ่าอ่า
ใช่ สองร้อยสี่สิบขวด
ไป
ล้นตู้เย็น
ชีดังมาโอ้โหโอ้โห
อืม
อะไรนะ
เจ๊หลอดสิบอัน
อะไร
สามสิบอันนะคะ
นี่แผนกอ่ะอันนี้อะไรครับโอ้โอ้โห
จืดสี่
จุดสี่
ชาเขียวสี่
ชาเขียวสี่อ่ะแผนกจัดนม
เอ้ยจืดสี่ช็อกสี่ชาเขียว
เอ้ย เอ้ย
เอ้ยจะจัดส่งออเดอร์ผิดนะฮะ
สองไป
ไม่ไม่ผิด
ฮะ ช็อกอะไรนะ
ช็อกสี่จืดสี่
อ่า
และชาเขียว
สี่
สอง
อาชาเขียวสองสิบขวดค่ะโอ้อ่ารีบจัดรีบจัดอ่า
เฮ้ยเฮ้ยมันไปอยู่ท้ายๆทำไม
เด็กส่งนม เอามาอ่าเด็กส่งนม
เฮ้ยไอ้นี่กาแฟ อันนี้กาแฟ
อ่าใส่ถุงอ่าใส่ถุงอ่ะ
กาแฟกาแฟกาแฟ
เอ้ยอย่าจัดผิดดิออเดอร์ฮะ
อืมห้ามผิดนะ
เดี๋ยวลูกค้าบ่นนะ
จืดสี่ช็อกสี่ชาเขียวสอง
อ่ามามาตรวจสอบคุณภาพด้วยนะ
อันนี้
โอเค
คะอืมอ่าใส่ถุงใส่ถุง
จืดสี่ช็อกสี่ชาเขียวสอง
ออเดอร์สิบขวดวันนี้เยอะจัง
โอเค
เอาหลอดสิบอันค่ะ
ขอรอสิบอันด่วนค่ะรอสิบอันค่ะนี่เจ้าหน้าที่แพ็คค่ะนี่มีเขียนด้วยนะฮะนี่สิบอันค่ะ
รอสิบอัน หมดไปยี่สิบขวด
นี่ตอนนี้มีคนทักมานะว่านมยังเหลือไหมคนที่เขาไม่ได้ออเดอร์ล่วงหน้า
เอ้ยโอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
เออ
โอ้โหต้องใส่ต้องเปิดอีกล็อตหนึ่งด่วนเลยนะคะเนี่ยอ่าเปิดอีกล็อตนะคะ
เขาทักมาพี่แอนยังเหลือไหม <laughs> เก็บไว้รอเปิดใช่ค่ะ
อ่าขอจัดนมก่อนค่ะ โหลดลงไปเยอะเลยนะคะเนี่ยเมื่อกี้แพ็คไปรวมๆน่าจะมีห้าสิบกล่องไปแล้วนะห้าห้าสิบถ้วยแล้วเนาะ
ขวด
เออขวดเออมาพูดผิดนะนี่นี่นี่อุ้ยหมาม้าจะขายหมดจริงเหรอฮะ
หมด
ฮะ
มีเจ้าของหมดแล้ว
จริงเหรอคะ
เจ้าของหมดแล้ว
มีเจ้าของหมดแล้วนะฮะไม่ขายแล้วตอนนี้ถ้าใครมาตอนนี้นาทีนี้ยังไม่ได้นะต้องสั่งใช่ไหมคะย้ำอีกทีนะคะสั่งที่
ดัด
เพจของมาดามแอนนะฮะมาทักที่ส่วนตัวแม่แอนแม่แอนไม่เห็นนะคะมันนะต้องมาที่เพจนะคะ
<laughs> ใช่ ใช่แล้วค่ะ
มาดามแอนคุณแม่แอนลูกสามนะเดี๋ยวขึ้นข้างล่างนะขวดละยี่สิบห้าบาทอร่อยจริงไหม
ถูกต้อง
อร่อยจริง
อร่อยจริงไม่ติงนาง
อ่ะ โอเคอ่ะวันนี้ก็ดูใครก็
ขอตัวไปจัดไปก่อนนะคะ
ขอตัวจัดก่อนเนาะใครอยากกินก็อย่าลืมมาสั่งไว้นะคะเดี๋ยวคุยกับแม่แอนหลังไมค์อีกที
สั่งไว้ล่วงหน้า
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคบ๊ายบายค่ะทุกคนบ๊ายบาย
อร่อยชัวร์ค่ะ
โอ้
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย